เดี๋ยวเราไปเที่ยวตลาดนกฮูกดีกว่า ไปว่ามันมีอะไรแปลกใหม่มั่ง ไปเลยครับ
และไข่ดาวกรอบ
ไปเลยตลาดนกฮูก ผมเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ก็นานแล้ว เดี๋ยวเราเดินตลาดกันมั่งดีกว่า เราไปแคมป์มาหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวไปเดินตลาดกันบ้าง ประมาณ15 นาทีก็ถึงแล้ว ตลาดนกฮูกก็มีแค่ตอนเย็นเท่านั้นนะ โอ้รถติดรถติดรถติด ตามไปครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาข้ามสะพานเจษฎาบดินทร์ อ้าวได้ไฟเขียวด้วย นี่นะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะ เราขึ้นสะพานเจต ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วไปถนนเลี่ยงเมือง เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ใกล้จะถึงตลาดแล้วนะ แป๊บเดียว เราข้ามสะพานนี้ก็ซ้ายมือก็ถึงตลาดนกฮูกแล้วนะ เห็นไหมแป๊บเดียว ปุ๊บโอ้โห ตลาดนกฮูกแล้วนะ ซ้ายมือนี่เองผม นี่เลยครับทางเข้าตลาดนกฮูก เข้าลานจอดมอเตอร์ไซค์ นี่ไปตรงนู้นไหน โอเค โอเคนะมาถึงแล้ว นี่นะผมมาถึงตลาดนกฮูกแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินรอบนอกก่อน เดี๋ยวผมเดินไปทางนู้นก่อนดีกว่า เยอะเลยของเยอะมาก นี่ขนาดผมมา 5:50ผมเดินรอบนี้ดีกว่า โอ้นี่ของเล่นร้อยเดียว ร้อยเดียวทุกชิ้นเลยนะนี่ ใครมีลูกมีหลานนะของเล่นเยอะมาก ร้อยเดียวเยอะมากเลยของเล่น เหมือนเยอะกว่าเดิมนะที่ผมมา ประมาณปี ที่แล้ว เดินดูเรื่อยๆ ไปดูของมือสองก่อน เดี๋ยวผมเข้าดูแถวนี้ก่อนดีกว่า โอ้ มีไฟมีอะไรเยอะแยะเลยตรงนี้ โอ้ยจระเข้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนี้ทำกับอะไรครับเนี่ย
จระเข้แท้ค่ะ
ไอ้จระเข้ของแท้เลยเหรอเนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ ถูกหวยทุกงวด
อ๋อ
ของดี
สวยทุกงวดด้วยเขาบอกจระเข้ศักดิ์สิทธิ์นี่ของจริงนะเนี่ย
จริงๆ ของจริงจระเข้ไม่ได้ขายหนูพี่ชอบเอามาโชว์
อ๋อ เจ้าของก็ไม่ได้ขายนะ ไอ้นี่ตัวลูกมันก็ของ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมีตัวลูกด้วย
อันนี้หนูให้160
ของแท้นะจระเข้ของแท้พี่ก็บอกศักดิ์สิทธิ์ด้วย
พี่บนห้างไปดูได้เลย 300-400
ให้โชคให้ลาภจระเข้ให้โชคให้ลาภ
แล้วพี่เอามาคืนหนูได้เลย มีกล่องนี่ว่าค่าที่มันแพง
เออ
ได้โอเคโอเคหนูเป็น มันมีสามอย่าง
นี่ร้านพี่เขา ขายสร้อยขาย
หลังขึ้นห้างมีกล่องหมดแหละทีนี้หนูว่า
สร้อยเงิน
ค่าที่มันแพงเราต้องวางแบบนี้ ถ้าวางทั้งกล่องด้วยเราก็
<laughs> ขออนุญาตถ่าย อ่ะ ไปต่อไปต่อ อันนี้ของพี่ก็ไม้ ทำจากพลาสติกไม่ผุอันละ100ของโชว์ เออก็สวยๆดีนะเนี่ย ผมเดินให้สุดตลาดเลย ของหนูก็เป็นของ มือสอง อันนี้น่าจะสุดตลาดแล้วนะตรงนี้ รั่วแม่ค้าเขาก็กำลังวางกันอยู่ ผมเดินมาสุดแล้วนะ เดี๋ยวเดินกลับ แต่ละซอย รองเท้ามือสอง มีรองเท้ามีเสื้อ พวกนี้ประดับ ก็โอเคนะเนี่ย สวยๆนะงานไม้ มีกีตาร์มือสอง มีสินค้า เดี๋ยวจะพยายามเดินให้ทุกล็อกเลยถ้าไม่ขี้เกียจ <laughs> ถ้าไม่ขี้เกียจเดินเดี๋ยวจะเดินให้หมดเลยนี่ล็อกที่สอง น่ามาเดิน วันนี้ไม่มีฝนด้วย อากาศดีมากเลยวันนี้ อาจจะถ่ายไม่เจาะจง อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ่ายให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ
20 บาทจ้า
แต่ชอบร้านพี่จระเข้ อ่ะเข้ามานี่ เดี๋ยวเดินต่อ หมวกกันน็อก
มีรุ่นเดียว แต่ว่ากรอบแว่นก็ต้องไม่ใหญ่เกินด้วยนะ
ไอ้นี่ล็อกสองเดี๋ยวผมไปอีกล็อกดีกว่า ไปอีกล็อกหนึ่ง ร้านแก้ว เสื้อบอล เสื้อบอล เสื้อบอลสวยๆนะ เดี๋ยวมาดริดลิเวอร์พูลแมนยู ลิเวอร์พูล เสื้อเด็กเสื้อผู้ใหญ่ เข้าล็อกนี้ก่อนคนเยอะเลย มีรองเท้า โอ้รองเท้าเยอะเลยยังลงอีกเยอะเลย รองเท้า ผมถ่ายให้ดู ตลาดแบบรวมๆนะไม่ได้เจาะจงร้านไหน ก็อยากให้ทุกคนมาดูบรรยากาศกัน นี่ถ่ายให้ดูรวมๆ อ๋อเก้าอี้แคมปิ้ง มีเก้าอี้แคมปิ้งด้วย มีเก้าอี้แคมปิ้ง ทับสันเหมือนของผมเลยตัวเล็กตัวใหญ่ มีรถเข็น ประมาณนี้ โมเดลต่างๆ ผมจะไปอีกล็อกหนึ่ง ไฟฉายอะไรต่างๆ ตะเกียงแคมปิ้ง อ๋อมีเตาแก๊สด้วยแก๊สคู่ อันนี้ซอยกลางซอยใหญ่ได้เห็นไหม เอ้ย ข้างในนู้นของกินที่มีหลังคาตรงนู้นของกินนะ สำรวจตลาดแบบคร่าวๆโอ้โหเสื้อผ้าเยอะมาก นี่ ดูทันกันไหมเนี่ย <laughs> ให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะ ดูนะร้านเสื้อผ้าล้วนๆเลยแถวนี้ โอ้คนนั่งที่เก้าอี้ เยอะมากเลยตรงนั้นนั่งกินกันได้ เนี่ยตรงซุ้มไฟเนี่ย ลูกค้าก็มานั่งกินกันตรงนี้นี่ ผมพาเดินเข้าโซนของกินเลยนะนี่ ไข่ปลาหมึก60 บาท ตั้งแต่บาร์บีคิวก็เลยนะ ไม้ละ5 บาท เมื่อครั้งก่อนนู้นผมไม่ได้เดินของกิน มีลูกชิ้นทอด ผมไม่รู้จะถ่ายฝั่งไหนดี อันนี้ต้มแซ่บ ผลไม้ลอยแก้วอ่ะ ให้ดูประมาณนี้นะ <laughs> ให้ดูเพราะมันเยอะมาก ห่อหมกทะเล อันนี้อะไรอ่ะ ปังลี่เนื้อทอดอ๋อเป็นเนื้อทอด มีขนมหวาน ของกินหลากหลาย ร้านผลไม้ปั่น มัน ทอดมันกุ้ยช่าย ที่เห็นนะ มีปลาเผาเมี่ยงปลาเผา ให้ดู แล้วฝั่งนี้ โคตรอร่อยเมืองนนท์ อ๋อเป็นพวกผลไม้แช่อิ่ม อันนี้ ไก่ทอดหาดใหญ่ สูตรเข้มข้นนี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ดังเลยนะ ไก่ทอดหาดใหญ่ ให้ดูไก่ทอดหาดใหญ่ ผมเดินล็อกสอง ก็เป็นน้ำ ก็เป็นขนม อันนี้อะไรอ่ะซูชิ10 ชิ้นฟรี1ชิ้น แกง วาฟเฟิลฮ่องกง ประมาณนี้ ไปต่อไปต่อ ร้านหมาล่า ไม้ละ10 บาท ซื้อ ไม้ละ10 บาทซื้อ10 ไม้แถมฟรีหนึ่งไม้ ให้ดูแบบคร่าวๆนะเพื่อนๆนะ เขาก็มีเยอะแหละเยอะมาก มียำต่างๆยำปูม้าตัวละ35 3 ตัว 100ยำหอยนางรมอะไรด้วย มีกุ้งเผา หอยต่างๆ มีมะม่วงน้ำปลาหวาน ร้านยำร้านยำ ตำถั่วตำหัวตำต่างๆของเขา ไปอีกซอยหนึ่ง อันนี้ขนมต่างๆร้านขนม หลากหลาย40 50 35 3ห่อ100ช็อกโกแลตต่างๆ นี่ร้านขนมจีน ขนมจีน
ไก่ร้านนี้ไม่มีกลิ่นเลย
นี่ข้าวหน้าสเต็ก
ก็กินไปเลยอ่ะ
ปลาหมึกร้านปลาหมึก น้ำปั่นโอ้ยเยอะแยะ นี่ก็ซูชิ ข้าวแกงร้านน้ำ เอ้ยข้าวเหนียวมะม่วง ชุดละ50 บาท ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน50 บาท ตรงนี้ก็จะเป็นของขายแบบนี้ เบ็ดเตล็ด เยอะแยะกว้างขวาง มาเจอดูละ ไปซื้อทุเรียน
เล่นไงอ่ะ
ขีดละ89หมอนทองและยองแท้ 100%
ไปหาที่นั่งกินเลย
อันไหน470 3ภูโอเค
ไปจะไปเอาเบอร์เกอร์
ไปดิ โอเคเรียบร้อย ไปหาที่นั่งกินทุเรียน โอ้โหคนเยอะมาก ไปดูบรรยากาศมานั่งข้างในคนเยอะมากเลย มานั่งกินทุเรียน นี่ เท่าไหร่นะ3ภูเนี้ย
470
400 กว่านะ ซื้อเป็นลูกไม่รู้จะถูกกว่าหรือเปล่านะ
ไม่รู้
หรือจะกินหมดเลยเหรอ
กินเลย
เดี๋ยวกินนั่งกินทุเรียนก่อนดีกว่า
อยากกินกินเลย
ไม่มีขาตั้งกล้องนะเดี๋ยวกินก่อน เดินดูอีกทีแล้วก็กลับบ้านแล้ว อิ่มกินทุเรียนไป ภูใหญ่ๆอิ่มมากเลย ฮะ นี่ร้านนี้ก็มีหลายๆอย่าง ทุ่มจะครึ่งแล้ว คนก็มาเดินเยอะเลยตอนนี้ ผมก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว คนก็เข้ามาเยอะเลย แต่ผมกลับแล้ว <laughs> นี่โอ้ เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ยังไม่เยอะขนาดนี้นะ โอ้โห นี่แน่นไปหมดแล้วผมจะหารถเจอไหมเนี่ย <laughs> จำไม่ได้แล้วจอดไหน รถเราอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนจำรถจอดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยจอดไหนแล้ววะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูมาด้วยไม่ได้จำมาด้วยว่าจอดไหน ไม่ถึงกับหน้ามากนะ กุญแจรีโมทก็กดไม่ค่อยได้ด้วยดิ หามอเตอร์ไซค์ก่อน อ๋อเจอแล้ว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  นี่ ผมเจอมอเตอร์ไซค์ผมแล้วนี่ นี่ คันนี้แหละ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปเดินตลาดนกฮูกก็จบแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้ดูทางกลับ โอเคนะ ไปครับกลับบ้านดีกว่า โอเคกลับบ้านเลย รถเยอะมาก หามอเตอร์ไซค์เกือบไม่เจอ กลับบ้านต้องไปกลับรถ ถึงแล้วที่กลับรถ ไปครับ บรรยากาศยามค่ำคืนบนสะพานเจษฎาบดินทร์ โอเคครับ ถึงบ้านแล้ว